เนี่ยตอนโควิดมันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ซื้อได้ตั้งแต่ 3-4 บาท แล้วก็ขึ้นมาขายที่ 28 บาท แต่ผมก็มีแนะนำหุ้นตัวนี้ให้บางคนไป แล้วเขาก็ซื้อแบบเยอะมาก เขาซื้อทั้งพอร์ตเลย เขามั่นใจในตัวผมมากกว่าที่ผมมั่นใจในตัวเองเนี่ยไหมผมจำไม่ได้ผมซื้อทั้งหมดไป 10% ของพอร์ต 13% อะไรเงี้ย ผมซื้อหลายตัวด้วยนะ RCL PSL TTA เราเป็นคนขี้กลัวเนาะ เราก็ซื้อกระจายหลายตัว พอมันขึ้นปุ๊บอะแล้วเขามาขอบคุณเรา แล้วเขาเปิดพอร์ตให้ดูว่าเขากำไรเป็นร้อยล้านเลย มันมีความรู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกเชี่ยทำไมกูไม่ซื้อให้เยอะๆกว่านี้วะ
คอร์ส CSI รุ่นที่ 26 คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆ กับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า 10 ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ Case Study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม Networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละ1รุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ 11 กรกฎาคม ถึง 19 กันยายน 69 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาสุดพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
ความไม่ตั้งใจ ซื้อสารภาพเลยนะ ซื้อเพราะตลกตลกเห็นมันเขียนคำว่ามี่อยู่ข้างหลังแล้วมึงคิดว่าเฮ้ยก็ดีป่ะคนเราก็ซื้อสนุกสนุกเป็นโทรศัพท์ที่เป็นชื่อของเราเองนะครับพอเอามาใช้เนี่ยจำไม่ได้ว่า 6,900 หรือเท่าไหร่นะแล้วผมชอบใช้ซัมซุงมากสมัยก่อนซัมซุงแม่งตัวละ 20,000 อ่ะแม่งช้ากว่า Xiaomi 6,900 ตอนนั้นผมคิดชิมันเกิดอะไรขึ้นวะตอนนั้นรู้สึกว้าวมากว่าสิ่งนี้คืออะไรวะทำไมมันดีขนาดนี้วะทำไมมันเร็วกว่าทำไมมันเจ๋งขนาดนี้วะก็เริ่มซื้อเครื่องถัดไปเครื่องถัดไปเริ่มยอมซื้อแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็รู้เฮ้ยบริษัทนี้มันดีว่ะมันคืออะไรวะเล่จินก็ มีเจ้าของ Xiaomi นะครับเขาจะมีการจัดงานเปิดตัวสินค้าทุกปีปีละครั้งผมก็เผลอเข้าไปดูครั้งแรก โหซึ้งมาก เขาพูดจาอะไรที่แบบซึ้งมากยังไม่เข้าตลาดหุ้นนะยังไม่เข้าตลาดหุ้นนะเขาอยู่นอกตลาดนะเขาบอกว่า เขาอะ คิดว่าการที่เราเกิดมาเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจะสร้างอนาคตเหมือนกันนะแต่แค่เราอยากจะใช้เทคโนโลยีที่ดีอะทำไมเทคโนโลยีที่ดีมันต้องแพงขนาดนี้ Snapdragon รุ่นนั้นรุ่นนี้ทำไมต้องขาย 3-4 หมื่นทำไมเด็กรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสเลยเหรอที่จะได้ใช้ของดีๆเขาบอกต่อจากนี้เขาจะสร้างบริษัทที่ทำของดีให้เด็กรุ่นใหม่ได้ใช้ตอนนั้นมันเปิดตัว Redmi นะเขาบอกให้ชิงชุนได้ใช้ แล้วทุกคนข้างล่างแม่งก็ร้องไห้เช็ดน้ำตากันนะผมก็ปาดน้ำตาไปด้วยเพราะว่ามันเหมือนอินเนาะมันเหมือนเราเคยเป็นคนที่แบบกูก็อยากใช้ของดีๆแต่กูไม่มีตังค์ยุคนึงอะเนาะเอ้ยมันน่าเสียใจแล้วเขาก็เล่าว่าเนี่ยวันก่อนเนี่ยเขาท้อมากเลยนะบริษัทเขาเจอปัญหาเยอะมากเลยเขาส่งออกไปก็โดนตีกลับอะไรมีปัญหาอะไรสักอย่างนึงเขาก็ทำงานอยู่ตอน 4 ทุ่มแล้วเขามองลงไปข้างล่างเขาเห็นเด็กวัยรุ่นอะกำลังเดินมาแล้วก็ถ่ายรูปหน้าบริษัทเขาหน้า Xiaomi เขารีบกดลิฟต์ลงไปเลยเขาว่ามาถ่ายทำอะไรครับเขาบอกไม่มีอะไรผมอะมาจากมณฑลแบบฉงชิ่งประมาณเนี้ยผมชอบใช้ Xiaomi มากเลยตั้งใจเลยว่าจะมาถ่ายรูปหน้าบริษัทเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย เลยจุนบอกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนก่อนมากินโจ๊กด้วยกันก่อนที่ Xiaomi มันจะ มีวัฒนธรรมกินโจ๊กแล้วนั่งคุยกันบอกมันดีมากเลยพี่ผมขอบคุณพี่มากเลยที่ทำบริษัทที่ดีขนาดนี้ขึ้นมาทำสินค้าและบริการที่ดีขนาดนี้ขึ้นมาเลยจุนบอกพอฟังคำนี้จบอะพลังจากที่เคยหายไปอะมันเพิ่มขึ้นมาเป็น10 เท่าเนาะว่าจะทำต่อผมคิดกูซื้อ Xiaomi ละ แต่ว่ายังกลัวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเล่าช็อตต่อเนื่องว่าทำไมผมซื้อ Xiaomi เยอะเนาะตอนแรกผมซื้อ Xiaomi ผมกะว่าจะซื้อไม่เยอะหรอก กะว่าอาจจะซื้อสักถ้าเป็นตัวเงินก็สัก20 ล้านบาทชอบเริ่มต้นที่ตัวเลขนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวขาดทุนมันจะได้ไม่ได้เยอะมากแล้วซื้อหลายๆตัวคิดแบบนี้นะแต่ช่วงนั้นมันเกิดโควิดพอดี พอมันเกิดโควิดเนี่ยมันมีเหตุการณ์ซ้อนๆกันบางเรื่องนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ย มันมีหุ้นเรือ ที่ ได้ประโยชน์เยอะมากนะครับอย่างเช่น RCL อย่างเงี้ยนะฮะ นี่มันขึ้นอย่างนี้เลยตอนโควิดนะฮะผมก็ซื้อ RCL ก็คือไม่ใช่นะอันนี้ Royal Caribbean เนี่ยนะRCL ตัวนี้ เนี่ยตอนโควิดมันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ซื้อได้ตั้งแต่ 3-4 บาทแล้วก็ขึ้นมาขายที่28 บาท แต่ผมก็มีแนะนำหุ้นตัวนี้ให้บางคนไป แล้วเขาก็ซื้อแบบเยอะมาก เขาซื้อทั้งพอร์ตเลย เขามั่นใจในตัวผมมากกว่าที่ผมมั่นใจในตัวเองเนี่ยไหมผมจำไม่ได้ผมซื้อทั้งหมดไป 10% ของพอร์ต 13% อะไรเงี้ยผมซื้อหลายตัวด้วยนะ RCL PSL TTA เราเป็นคนขี้กลัวเนาะเราก็ซื้อกระจายหลายตัว พอมันขึ้นปุ๊บอะแล้วเขามาขอบคุณเราแล้วเขาเปิดพอร์ตให้ดูว่าเขากำไรเป็น100 ล้านเลย มันมีความรู้สึกยังไงไม่รู้รู้สึกเชี่ยทำไมกูไม่ซื้อให้เยอะๆกว่านี้วะกูก็อุตส่าห์เห็นก่อนแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทำไมกูถึงเป็นคนขี้กลัวทำไมกูถึงซื้อน้อยมันนู่นนี่นั่นกูเสียดายเสียดายมากแต่ว่ากลับไปนอนคิดแล้วยังรู้สึกคาใจว่าทำไมเขากล้าซื้อเยอะวะเอาแล้ววะอยากกันนั้นเลยโทรไปถามดีกว่าหมอเฮ้ยโทษนะอยากรู้ว่าทำไมถึงกล้าซื้อเยอะอะทำไมถึงกล้าแบบอัด all in ทั้งพอร์ตเพราะมันก็ยังไม่แน่นอนเนาะคำตอบเขาเปลี่ยนชีวิตผมนะ เขาบอกว่าเขาพอดีฟังเสร็จเขาไปอ่านไอ้รายงานประจำปีหรือ 56-1 เนี่ย เรือลำแรกของบริษัท RCL อ่ะมันชื่อเรือมันตรงกับนามสกุลเขา เหมือนพระเจ้าอ่ะส่งมาให้เขา ได้เหรอวะ กลับมานอนคิดได้เหรอวะเอ๊ะหรือว่าเรื่องราวบนโลกมันก็มีอะไรซับซ้อนแบบนี้วะ วันนั้นซื้อ Xiaomi ไป20 ล้านกับคิดหรือนี่พระเจ้าส่งมาให้กู กูก็ชื่อมี่ หุ้นตัวนี้ก็ชื่อมี่ ยังไงดีวะนอนคิดหลายวันคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปแล้วมันเกิดเหมือนว่าความเสียดายใน RCL อ่ะมันก่อให้ผมเกิดความเขาเรียกไงดีนะ เกิดความกล้าแปลกๆเกิดความกล้าแปลกๆนะครับวันนั้นจำได้ว่าเทปแรกที่ซื้อเสร็จแล้ววันที่ผมซื้อเสร็จเลยอ่ะผมออกเทปกับ CSI ตอนนั้นเป็นโควิด ไลฟ์แรกเลยเขาบอกซื้อหุ้นตัวอะไรดีผมบอก Xiaomi ผมเพิ่งซื้อเสร็จเลย ผมซื้อที่แถวแถวเท่าไหร่วะ8-9 เหรียญนะ9 เหรียญมั้งอะไรเงี้ย แถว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 นี้มั้งครับแล้วก็ไลฟ์กับ CSI ก็บอกเนี่ยแหละผมซื้อ Xiaomi เนี่ยเราซื้อไปเยอะเยอะเยอะกว่าที่ควรจะซื้อ10 เท่า ตอนแรกกะว่าจะซื้อ20อ่ะซื้อแม่งไปเลยวัดดวงเพราะว่าพระเจ้าคงจะบอกแล้วล่ะรอบเนี้ยว่ายูอ่ะมันไม่มีอีกแล้วไงจริงไหม เคยไปเล่าเรื่องนี้ให้บางคนฟังนะมีน้องๆใน CSI บอกโชคดีนะพี่ที่หนูไม่เชื่อ เจอรี่นี้เนาะ เขาชื่อคุณหมอนกหลายคนจะรู้จักนะแฟนเขาชื่อเอิร์ธถ้าคนนึงไปซื้อนกอีกคนนึงซื้อเอิร์ธเนี่ย <laughs> ป่านนี้ไม่ได้เกิดแล้วนะ <laughs> เขานกกับเอิร์ธมันพอดีไม่มาผมก็ซื้อเสร็จผมก็มองเริ่มวิเคราะห์แต่จริงๆวันที่ซื้อเนี่ย
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องงบการเงินเขานะงบการเงินมันเข้าใจยากมากเลยรู้แค่2เรื่องรู้ว่าผลิตภัณฑ์มันยอดเยี่ยมมาก รู้ว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้ไปได้อีกไกลมากๆ2คือรู้ว่าเล่จินเนี่ยกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นคนบ้าเงินแล้วก็เขาเป็นคนดีผมรู้แค่นี้งบแพงตลอดเวลาหลายคนบอกว่าซื้อตรงนี้มันเลยถูกอะไรเป็นเรื่องโกหกหมดนะฮะหุ้นตรงไหนก็ไม่เคยคือถ้าเมื่อไหร่มันเห็นชัดแล้วมันจะไม่ลอยมาถ้ามันลงมามันต้องมีเหตุผลของมันนึกภาพออกไหมคือจริงๆ ตอนผมซื้อเนี่ย จำไม่ผิดนะ PE ประมาณสัก20เท่า20เท่า แล้วมันก็มีโควิดที่บอกไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนไม่ออกจากบ้านจะมาซื้อมือถือหรือเปล่าจะซื้ออุปกรณ์หรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้แต่เรารู้ว่ายาวๆมันดีใช่ไหมพอซื้อเสร็จมันก็วิ่งขึ้นมาฟลื้อ36เหรียญผมจำตรงพีคได้เนาะอ๋อนี้มันอาจจะปรับแตกหุ้นปรับแตกพาอะไรผมไม่รู้นะแต่จริงๆตอนที่ผมมองอยู่มันคือ36เหรียญแล้วก็เริ่มลงเพราะว่า จีนเขาเรียกว่า เขาเรียกหัวเว่ยเริ่มกลับมาขายในจีนจีนเริ่มมีการล็อกดาวน์แล้วก็สุดท้ายเขาก็ประกาศว่าเขาจะทำรถยนต์ไฟฟ้า พอเขาประกาศว่าจะทำรถยนต์ไฟฟ้าทุกคนไม่มีความเชื่อมั่นมันก็ถอยถอยถอยลงมาเรื่อยๆถอยจนเหลือ8เหรียญกว่าๆใหม่ กำไรทั้งหมดโอ้โหเมื่อกี้ถ้าพูดไปแล้วจะตกใจนะกำไรมันเยอะมากเลยนะแต่มันไม่ได้เลยสักบาทเดียวอะนึกออกปะคือมันเป็นความเจ็บช้ำที่ ทำให้เราต้องหนักแน่นขึ้นอะ เพราะถ้าเราไม่หนักแน่นอะเราผ่านเหตุการณ์นั้นอะบางทีมันจะไปสร้าง mindset ใหม่ว่าต่อไปกูไม่ถือยาวแล้วนึกภาพออกไหมคือว่ามันเสียดายเงินว่ามันก็เจ็บใจเหมือนทุกคนอะเอาพูดตรงๆตอนมันลงมาจนขาดทุนเนี่ย ก้มลงไปร้องไห้กับพื้นก็เคยมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันต้องขนาดนี้วะทำไมมันต้องโหลงวันละ 10% ติดกันหลายๆวันอย่างเงี้ยทำไมมันโหดขนาดนี้วะทำไมโลกที่นี่มันโหดโหดจนผมนอนไม่หลับอะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่นอนไม่หลับยังจำได้มันลงมาเหลือ13เหรียญอะไรเงี้ย นอนไม่หลับมากๆจนรู้สึกว่าตอนเราจนมากอะตอนเราไม่มีเงินสักบาทเราไม่เคยทรมานเท่านี้เลยนะ คือเราไม่เคยทรมานขนาดแบบโหแบบจิตใจกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรไม่สบายใจอะไรเงี้ยทุกทีก็เป็นคนร่าเริงมีชีวิตที่ดีนะตอนนั้นผมรู้สึกโหไม่ไหวกูไปไม่ได้แล้วเคย ถ้าเกิดมันลงต่ำไปแบบถึง 4-5 เหรียญจะคิดสั้นไปเลยเนาะทั้งที่มันเป็นเรื่องไร้สาระนะหมายถึงว่า เราก็ยังมีเงินเหลืออยู่ต้องเยอะนึกออกไหมแต่ว่ามันเสียใจอะไรก็ไม่รู้แล้วพอลงมา7เหรียญ8เหรียญโหคนรอบข้างเนี่ย ที่เป็นผู้หวังดีกับเราอะทุกๆคนก็จะบอกเราว่าขายเหอะมันไม่ดีมือถือใครๆก็ทำได้จนกระทั่งโบรกเกอร์ที่ผมเปิดพอร์ตอยู่นะครับตอนนั้นใช้โบรกไทยเนาะเขาเลี้ยง อาหารผมตอนปีใหม่แล้วก็เอาโบรกเกอร์มา present ให้ฟังว่าตลาดจีนมันจะแย่มันจะนู่นมันจะนี่มันจะนั่นมันจะโน่นนะ Xiaomi อ่ะเดี๋ยวลงไปอีกเท่านู้นเท่านี้ ผมจะช่างมันแล้ววะ กูก็คิดว่าพระเจ้าส่งสัญญาณมาละพระเจ้าอาจจะมีสัญญาณติดขัดนิดหน่อยแต่ว่า เรื่องราวมันคงยังเหมือนเดิมอ่ะ <coughs> ก็ชอบด้วยซื้อของมันใช้แล้วก็รู้สึกชอบมาก คิดว่ารถยนต์มันจะดีแน่ๆแต่ถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามันจะดีเคยติดตามมันมาแต่ต้นเนี่ยมันเข้ามือถือก็เป็นคนสุดท้าย มันเข้า IoT ก็เป็นคนสุดท้ายๆมันทำทีวีก็ไม่รู้เขาทำกันไปทั้งโลกแล้วมันทำตู้เย็นมันก็ทำเป็นคนสุดท้ายแต่มันมีกิมมิคบางอย่างที่ทำให้มันขึ้นมาเป็นผู้นำได้หมดเลยนะทุกๆองค์ทุกๆตัวสินค้าผมเดาว่าไอ้องค์กรแบบนี้แม่งต้องมีเขาเรียกว่า culture ของการสร้างนวัตกรรมแหละไม่งั้นมันสร้างซ้ำมาแบบนี้ไม่ได้เพราะนั้นต้อง bet ว่ารถยนต์แม่งต้องดีแต่มันใส่เงินไป 2,000 กว่าล้านเหรียญแล้วนะ ถ้าต่อให้เจ๊งช่างมึง เจ๊งก็ว่ากันเดี๋ยวล้างไปนิดหนึ่งขาดทุนสักปี2ปีแล้วก็ค่อยๆทำมือถือไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ดี แต่สุดท้ายพอเปิดตัวรถยนต์แล้วดีเนี่ยหุ้นตอนที่เปิดตัวรถยนต์มันขึ้นมา20กว่าเหรียญแล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ตรง8เหรียญนะตลาดมันเก่งมากนะมันก็ลากขึ้นมา20กว่าเหรียญพอเปิดตัวรถสวยจองดีอ่ะมันยืน25 28แล้วแล้วมันก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตลาดหุ้นมันก็มี character ของการทำงานแบบนี้เนาะ ส่วนตัวผมเชื่อว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ วิธีการแบบที่คนส่วนใหญ่ทำมันจะได้ผลน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆตอนผมมาลงทุนแรกๆวิธีการที่ดีที่สุดคือการดูงบการเงินให้ละเอียดที่สุดเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ดูงบการเงินวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยมีคนดูงบการเงินเพิ่มขึ้นบ้างแต่ยังไม่ได้เยอะมากตลาดหุ้นไทยดูงบละเอียดยังได้อยู่แต่ถ้าคุณไปลงทุนที่อเมริกาลงทุนที่จีนหรือลงทุนที่ไหนก็แล้วแต่ ผมรับรองว่าคุณจะดูละเอียดแค่ไหนก็มีคนดูละเอียดกว่าคุณนึกออกปะเขาดูแบบทุกๆอย่างเขาไปหาข้อมูลที่เรานึกไม่ถึงอะเช่น กองทุนบางกองเขาไปซื้อข้อมูล ดาวเทียมเพื่อดูว่าคนเดินเข้าร้านแมคโดนัลล์วันละกี่คน แล้วไอ้ ticket size ของแมคโดนัลล์มันคำนวณได้ไงเขาก็เอามา convert แล้วกลับมาเป็นงบ ถามว่าผมเป็นนักลงทุนรายย่อยผมจะไปซื้อข้อมูลดาวเทียมได้ไหมมันก็คงไม่ได้เพราะนั้นกลยุทธ์ของเราที่จะชนะเนี่ยสำหรับหุ้นต่างประเทศหรือสำหรับหุ้นเติบโตในอนาคตเนี่ยผมว่ามันต้องมุ่งเน้นไปที่ qualitative มากขึ้นมันต้องมองเข้าไปที่เนื้อหรือว่าเหตุผลที่จะสร้างตัวเลขก่อนที่ตัวเลขมันจะเกิดนึกออกไหมคือ ไอ้งบ Xiaomi ที่ประกาศมา Q2 เนี้ยจริงๆเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันต้องออกมาดีอย่างนี้แหละแต่เราไม่รู้ปีไหนเรารู้ว่าถ้ามันมีทีมงานอย่างเงี้ยมีคนที่เก่งอย่างเงี้ยมีคนที่ตั้งใจอย่างเงี้ยตอนจบมันก็จะทำผลงานได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือเป็น Xiaomi เนาะ จริงๆจริงๆอยากเล่าให้ฟังหุ้นอีกสักตัวหนึ่งเนาะ <coughs> อย่างผมยกตัวอย่างให้อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้เป็นสไลด์ InnovestX เนาะตัวนี้ผมก็ซื้อเข้าไปบ้างแล้วผมรอแช่งมันอยู่ให้มันลง จริงๆ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ